ค่า Ground Contact Time คือค่าที่จะแสดงระยะเวลาที่เท้าของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้น สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ Garmin Clinic ใน EP นี้นะครับก็ยังคงอยู่กับค่า Running Dynamic เช่นเดิมเลย EP ก่อนหน้านี้นะครับผมได้มีการเกริ่นหรือว่ามีการพูดถึงค่า Running Dynamic ไปก่อนหน้านี้ 2 ค่าด้วยกัน ซึ่งก็คือค่า Cadence แล้วก็ Stride Length นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงค่าต่อมา ซึ่งนั่นก็คือค่า Ground Contact Time ค่า Ground Contact Time นะครับ คือค่าที่จะแสดงระยะเวลาที่เท้าของเราเนี่ยสัมผัสกับพื้น โดยแนวโน้มนะครับสำหรับในนักวิ่งที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่เนี่ยค่า Ground Contact Time ตรงนี้จะมีระยะเวลาต่ำกว่า 300 มิลลิวินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นนักวิ่งมือใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าค่า Ground Contact Time ตรงนี้จะมากกว่า 300 วินาทีนะครับ เมื่อเราฝึกซ้อมไปเรื่อยๆระยะเวลาตรงนี้มันก็จะค่อยๆ ลดต่ำลงนะครับตามประสบการณ์ และในการดูค่า Ground Contact Time เนี่ยเราสามารถดูได้ทั้งบน Smart Watch แล้วก็ดูใน Garmin Connect นะครับ ยกตัวอย่าง Garmin Connect ของผมเนี่ยผมเพียงแค่กดเข้าไปในกิจกรรมการวิ่งนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะต้องไปเลือกที่เมนูแผนภูมินะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนตรงนี้ นี่นะครับ เห็นเมนูทางด้านบนนี้ไหมครับ แผนภูมินะครับ โอเค เมื่อเราเจอหน้าแผนภูมิแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงไปทางด้านล่างนะครับ จนไปเจอตรงนี้นะครับคำว่า ground contact time นะครับ บางทีภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้เป็นตัวย่อว่า GCT แต่ถ้าเกิดภาษาไทยเนี่ยก็จะใช้เป็นคำว่าสัมผัสพื้นนะครับนี่ก็คือค่า ground contact time ของผม แต่ถ้าเกิดเราอยากจะดูข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปที่บริเวณหน้าจอนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็จะละเอียดมากขึ้น เราก็สามารถจะซูมละเอียดได้เลยนะครับ แบบนี้ ประโยชน์ของการรู้จักค่า ground contact time นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราสามารถประเมินในเบื้องต้นได้ว่ากล้ามเนื้อของเรานะครับมีความแข็งแรงมากน้อยเพียงใดในการยกขาขึ้นมาพร้อมที่จะก้าวในครั้งถัดไป และข้อมูลจาก Garmin Science นะครับได้มีการกล่าวถึงนักวิ่งที่มีท่าทางแบบ overstride ว่าผู้ที่มีท่าทางการวิ่งแบบ overstride เนี่ยจะมีค่า ground contact time ที่มากกว่าปกติ ซึ่งนักวิ่งที่มีท่าทางเป็น overstride และมีค่า ground contact time ที่มากเนี่ยอาจจะส่งผลทำให้มีแรงเฉือนไปยังบริเวณข้อเท้า ข้อเข่าหรือแม้กระทั่งข้อสะโพกได้ และอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ในอนาคตครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามการผ่าน 4 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook Instagram หรือว่า YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า Garmin by GIS และทุกคนเนี่ยก็จะไม่พลาดกิจกรรมหรือว่าข่าวสารดีๆจากทาง Garmin by GIS ในวันนี้เนี่ยเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย